อ้าวสวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ของอาจารย์เนาะบางคนก็เข้ามาถามว่าอาจารย์กลับยังถึงบ้านยังถึงบ้านแล้วเนาะครับ ให้ชมมะพร้าวนี่ว่า ไม่มีคนกิน <laughs> เพราะไม่มีคนขึ้น <laughs> มาเนาะ อ่าไม่มีคนกินไม่มีคนขึ้นเนาะ โอ้อาจารย์ทำคลิปนี่ก็คือจุดประสงค์เนาะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดยังตกหล่นอยู่บ้างเนาะ อ่าที่ยังไม่ได้รับข้อมูลเลขไปเนาะให้โทรได้เลยนะ ตั้งแต่เห็นคลิปอะโทรได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ล่ะนะ วันนี้วันที่สิบนะที่สิบพฤศจิกาหกแปดนะครับโทรได้ยันเที่ยงคืนนะครับนะเที่ยงคืนนะหลังเที่ยงคืนไปแล้วไม่ให้โทรนะครับเพราะผมต้องมีภารกิจเนาะมีภารกิจบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ โทรได้ทุกวันละนะทุกวันละนะครับไม่มีการหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนะราชการราชการนี้ เป็นราชการส่วนตัวนะครับ ยังไงก็เห็นคลิปแล้วไม่มีเลขก็โอ้โหให้กำลังใจบ้างเด้อแต่ก็มีให้กำลังใจกันเยอะแหละส่วนเยอะนะครับ แต่ส่วนน้อยที่ยังก็เปิดใจกว้างหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เนาะอ่าช่องอาจารย์มันจะได้ไปเร็วๆเนาะเออนะแต่ถ้าเลขไม่ค่อยเข้าท่าก็ไม่ว่าไม่ว่ากันละตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมันเนาะ เออ <laughs> นะยังไงเห็นคลิปแล้วก็ อ่าขอชี้แจงว่า เอฟ ซี ที่ยังตกหล่นเนาะ ที่ยังตกหล่นที่ยังไม่รู้เลขนะครับ อ่าฮะผมจะไล่โทรไปทุกเบอร์นี่ผมไม่ไหวแล้วเนาะ <laughs> นะครับ แต่ไอเรื่องค่าโทรไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเงินของ เอฟ ซี ยังมีอยู่นะครับ ก็ อ่าให้ กับผู้ที่ อ่าสมควรจะให้เนาะผมก็เอาเงินของ เอฟ ซี ละให้เขาไปบ้างเล็กๆน้อยๆอ่าก็ขอให้เป็นบุญถึงกับ เจ้าของเงินแหละนะแต่ไม่ได้ให้มากให้มายหรอกให้มากนะให้มากก็ไม่มีจะให้หรอกและตัวเองก็ ไม่มีอะไรจะกิน <laughs> นะครับเนาะไม่มีแรงจะทำคลิปเลขให้ เอฟ ซี อีกนะครับ นะฮะยังไงก็ ขอฝากกำลังใจด้วยเด้อช่องมันจะไปได้หรือไม่ได้มันก็อยู่ที่ เอฟ ซี เด้อนะทุก ทุก ทุกคนแหละ เอฟ ซี ที่ยังตกหล่นนะแต่ที่ได้รับข้อมูลแล้วก็ไม่ต้องโทรเข้ามาเด้อ